นะครับเดี๋ยวเรามาดูในหน่วยที่1นะครับหน่วยที่1นี้เป็นการเริ่มต้นการใช้ Google App นะครับก็คือในหัวข้อที่1เนี่ยจะเกี่ยวกับการสมัคร Gmail นะครับก็คือการที่เราจะใช้ Google App ได้เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องมีเนี่ยก็คือจะเป็น Gmail นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูการสมัคร Gmail กันนะครับ เราสามารถเข้าได้โดยการสแกน QR ตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะเข้าตรง Account หรือพิมพ์ว่า account.google.com/signup นะครับผมหรือในที่นี้ถ้าเกิดเราจำ URL นี้ไม่ได้เนี่ยเราสามารถเข้าใน Google ได้เลยนะพิมพ์ใน Google แล้วก็สามารถมันจะมีลิงก์ให้เราสมัครได้เลยนะพิมพ์ว่าสมัครการใช้ Gmail อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีลิงก์ให้สมัครใน Google ได้เลยนะครับผม เมื่อเราเข้าในลิงก์ที่เราได้แปะไว้เมื่อกี้นะครับผมมันจะเข้าสู่หน้าจอหน้านี้ครับเป็นหน้าแรกหน้านี้เป็นหน้าในการสร้าง Google จะประกอบไปด้วยส่วนที่1นะครับก็คือในการพิมพ์ชื่อตรงนี้ครับชื่อนามสกุลในที่นี้อันนี้ผมสมมุติเป็นชื่อนามสกุลของผมนะครับผมกรอกเข้าไปเลยแล้วก็ในชื่อผู้ใช้คำว่าชื่อผู้ใช้ในที่นี้ครับก็คือเป็นตัว username ที่เราใช้ในการ ใช้ Google App ทั้งหมดเลยก็คือเป็น Gmail ของเรานั่นเองเราสามารถตั้งชื่อตรงนี้ครับใช้ตัวเลขแล้วก็ใช้จุดได้อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมใส่ให้ดูเนี่ยครับก็คือจะเป็นชื่อผมแล้วก็จุด GYN กรณีที่ใช้ได้เนี่ยครับผมมันจะเป็นสีฟ้าหรือมีตัวอย่างอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่เราใช้ครับแต่ถ้าเราใส่ตรงนี้ครับแล้วมันซ้ำมันจะขึ้นสีแดงให้ตรงนี้เลยครับว่าอันเนี้ยมีผู้ใช้ไปแล้วเราไม่สามารถสมัครได้นะครับผม ตรงเนี้ยเราก็กรอกไปตรงนี้เป็นตามที่เราต้องการแล้วเราต้องจำได้ด้วยนะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ต่อไปในหน่วยต่อไปนะครับผม ส่วนในรหัสผ่านเนี่ยครับรหัสผ่านเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย8อักขระนะครับตรงเนี้ยครับต้องมี8อักขระ คำว่า8อักขระนี้หมายถึงว่าเป็นตัวหนังสือตัวเลขแล้วก็อักขระพิเศษผสมกันได้นะครับอาจจะเป็นอย่างเช่น1 2 abc @123 อย่างเงี้ยครับตัวอย่างเพื่อให้รหัสมันยากนะครับในการป้องกันการโดนแฮ็กซึ่งทั้ง2ช่องตัวนี้ครับให้เรากรอกเหมือนกันถ้าเรากรอกไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะกดต่อไปไม่ได้นะครับตรงนี้คือเป็นการยืนยันว่าเราใส่รหัสถูกต้องไหมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสมมติเราพิมพ์ตรงเนี้ย <coughs> abc 123 @123 นี้ครับแต่ตรงนี้เราเป็น abc @12 มันไม่เหมือนกันนะครับกลายเป็นว่าบางครั้งเราอาจจะใส่ในส่วนของรหัสผ่านตรงนี้ผิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราต้องใส่ให้เหมือนกันนะครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยครับเรากดปุ่มถัดไปได้เลยพอกดปุ่มถัดไปเนี่ยมันจะมาหน้าที่2ครับ หน้าที่2ตรงนี้มันจะเป็นการใส่ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวเรากรณีที่เหมือนเราลืมรหัสผ่านหรืออีเมลเราโดนแฮ็กโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถกู้ได้ ส่วนที่1เนี่ยครับตรงนี้เป็นเบอร์โทรของเราก็คือเป็นเบอร์โทรในประเทศไทยนะครับ ตรงนี้เราจะใส่หรือไม่ใส่ก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้เขาไม่ได้บังคับนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ส่วนที่2ตรงนี้กรณีที่เรามีอีเมลอีกอีเมลหนึ่งครับผมเป็นอีเมลของเราเอง เราจะสมัครนี่เป็นอีเมลที่2ที่3อะไรอย่างเงี้ยครับ กรณีเราลืมหรือ password เราโดนแฮ็กเราสามารถใช้อีเมลตัวนี้ครับเป็นอีเมลสำรองในการกู้ข้อมูลของอีเมลตัวนี้กลับมาได้นะครับผม ส่วนที่3ตรงนี้ครับเป็นวันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดเนี่ยควรใส่เป็นของที่ของจริงครับเพราะว่ามันใช้กรณีอย่างเช่น อีเมลเราโดนแฮ็กหรือโดนขโมยตรงนี้ เราสามารถเอาตัวนี้ครับเป็นการยืนยันว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของเพื่อใช้ในการกู้อีเมลของเรากลับมาครับในส่วนนี้ครับมันจะมีส่วนข้อระวังอยู่ข้อหนึ่งครับคือตรงปีเนี่ยครับตรงปีตรงนี้ถ้าเราใส่เป็นพศครับมันจะ ไม่สามารถกดถัดไปได้มันขึ้นเหมือน error อย่างเงี้ยครับว่าเอ้ยพศมันเกินเพราะตรงนี้เขาบังคับให้ใส่เฉพาะคศเท่านั้นนะครับตอนนี้คศเท่านั้นหลังจากนั้นเราก็กดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับกดปุ่มถัดไป พอเรากดปุ่มถัดไปเนี่ยสิ่งที่มันมาตรงนี้มันเป็นข้อความที่ยาวมากๆเลยครับยาวมากๆตรงนี้เป็นข้อตกลงหรือการที่ Google นะครับเขาบอกว่าเขามีข้อกำหนดอะไรบ้างถ้าเราจะใช้กับเขา มันก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่เขามีครับแล้วก็ข้อกำหนดอย่างเช่นเขาปรับปรุงเองอัตโนมัติเขาอาจจะขอใช้ข้อมูลของเราในการรวบรวมหรือโฆษณาอะไรต่างๆแบบนี้ครับเป็นข้อตกลงในการใช้งานไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมันเป็นเหมือนกับการเป็นทำข้อตกลงกับเขาครับไม่ต้องกลัวข้อมูลของเราจะมีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ Google ก็รักษาไว้ให้หลังจากเราอ่านทั้งหมดแล้วเนี่ยครับตรงนี้เราสามารถกดยอมรับได้เลย คือตรงนี้ที่ผมโชว์ตรงนี้ครับอันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งนะครับข้อตกลงของเขาเนี่ยยาวมากเราสามารถกดในส่วนของตัวเลือกหรือเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับในการอ่านทั้งหมดนะครับเราก็กด ยืนยอมรับตรงนี้ครับมันจะกดเข้าถัดไป หลังจากเรากดเข้ามาเนี่ยครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของหน้าแรกละหน้าแรกของ Google Drive ครับ Google Drive จะมีตรงนี้ทั้งหมดเลย ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เขาบอกแบบเบื้องต้นว่าเขามีอะไรแบบนี้ครับซึ่งการเข้าใช้ตัว Gmail เนี่ยความจริงมันมีการยืนยันอีกรอบนึงเพื่อความปลอดภัยอีกครั้งนะครับแต่เนี้ยแค่เนี้ยเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับใช้งานได้แล้ว ซึ่งGoogle เนี่ยพอเราล็อกอินแล้วเนี่ยครับเขามีบริการอยู่เยอะมากเยอะมากเลยว่ามีหลายแบบหลากหลายมาก อย่างเช่นเราอยากรู้ว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับเราสามารถกดที่ปุ่มตรง9จุดตรงนี้ครับกดปุ๊บมันจะมีโปรแกรมขึ้นมาให้ดูทั้งหมดของ Google เลยเราสามารถเลื่อนดูในนี้ได้เลยนะครับผมเลื่อนดูในนี้ได้เลย ครับ ทีนี้ใน Google ตัวนี้ครับ ในความเป็นจริงเนี่ยในสิ่งที่เราจะใช้กันเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับให้ดูนิดนึงนะครับ Google เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับมันช่วยอะไรได้บ้าง ทำไมต้องใช้ Google นะทำไมต้องใช้ Google App หรือว่า G Suite เนี่ยครับมันเป็นชื่อที่เรียกเหมือนกันทำไมต้องใช้อันที่หนึ่งเนี่ยครับป้องกันการรั่วไหลตัวของแอป Google เองเนี่ยครับมีการตั้งค่าสิทธิ์ก็คือเหมือนที่เราสมัครเมื่อกี้ครับถ้าเราไม่ล็อกอิน หรือไม่สามารถไม่ได้ให้ password กับใครไปอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่สามารถเข้ามา ยุ่งวุ่นวายกับงานหรือผลงานหรือทุกอย่างข้อมูลของเราที่อยู่ใน Drive อยู่ในทุกอย่างที่เราทำไว้ได้หมดเลยครับ ตรงเนี้ยและมันสามารถแชร์ก็คืออย่างเช่นเขาไม่จำเป็นต้องล็อกอินเข้ามา แต่เขามี Gmail ของเขาเองเนี่ยเราสามารถให้ไฟล์เนี่ยเขาทำงานได้ เป็นการตั้งค่าสิทธิ์ให้เขาครับ ตรงนี้เลยบอกว่าป้องกันปัญหาข้อมูลที่รั่วไหลได้ครับผม ต่อมาเนี่ยการให้สิทธิ์กับเจ้าของที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ บางงานหรือบางชิ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอยู่ในระยะห่างกันเหมือนช่วงโควิด-19 ครับเราทำงานไม่ได้ อย่างเช่น เราทำงาน Word หรือ Excel อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็น Word Excel เนี่ยเราต้องส่งข้อมูลกันไปกันมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นของพวกตระกูล G Suite หรือเนี่ยมันจะมีเป็นโปรแกรมของเขาอย่างเช่นGoogle เอกสารอย่างเงี้ยเราทำเหมือน Doc เลยเหมือน Google เหมือน Microsoft Word อย่างเงี้ยครับแต่เราสามารถให้สิทธิ์เขาในการแก้ไขงานหรือเป็นทุกอย่างเหมือนกันได้ ตั้งค่าสิทธิ์ได้แชร์ไฟล์งานกันได้อย่างเงี้ยครับผม ที่ผมบอกว่าแชร์ไฟล์งานตรงนี้แหละครับสะดวกเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องส่งไฟล์โดยส่วนใหญ่เนี่ยคนเนี่ยชอบนิยมแบบเฮ้ยส่งไฟล์กันทางเฟซทางไลน์ซึ่งในความจริงพวกนั้นน่ะมันแค่การส่งไปกลับไปกลับมา บางครั้งการส่งไปอ่ะตั้งชื่อไฟล์ไปส่งไปส่งไปส่งกลับ ไม่รู้อันไหนเป็นล่าสุด แต่การทำแบบนี้คือตัวไฟล์ตัวนั้นนะครับจะอยู่บนคลาวด์หรือบนของ Google หรือบน Drive ที่กำลังเก็บข้อมูลเอาไว้ เราแค่เข้าไปแก้ไข เพราะฉะนั้นไฟล์ตัวนั้นนะครับจะเป็นไฟล์ไฟล์เดียวที่มีความล่าสุดตลอด ใครเป็นคนแก้ไขสามารถดูประวัติได้ทุกอย่างเลยครับ ไฟล์มันมีหลายอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง เพิ่มความน่าเชื่อถือก็คือเหมือนกับ ปัจจุบันนะครับเป็นยุคนวัตกรรมที่ผมกล่าวตอนเปิดไปแล้วเนี่ยการที่เรานำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยมันทำให้ดูเหมือนองค์กรหรือร้านค้าหรือธุรกิจของเราเนี่ย ดูว่าเออ มีการใช้เทคโนโลยีนะเสริมภาพลักษณ์ให้องค์กรเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมบอกนะครับ นอกจากนี้เนี่ย การทำธุรกิจหรือการนัดหมายหรือการทำงานในองค์กรเนี่ยการนัดหมายหรือตารางงานต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ Google เขาก็มีบริการแต่นี้เขาเรียกว่า Google Calendar ครับก็คือมีการแจ้งเตือนสามารถ ลงในมือถือเรามีมือถือก่อนถึงเวลา 10 นาทีมีประชุมอะไรอย่างเงี้ยสามารถตั้งค่าแจ้งเตือนได้ หรือนัดหมายกับลูกค้า ว่าเรามีการส่งงานเท่าไหร่ หรือมีการนัดประชุมอย่างไรเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตอนนี้ใช้ในการจัดตารางเวลางานนัดหมายของเราได้ดีขึ้น ดีกว่าการที่เราไปแบบจดข้อความใส่ในปฏิทินเนี่ยมันจะทำให้เราดูไม่ดีครับอย่างเงี้ยครับ ขั้นตอนในการทำงานตรงนี้นะครับคือการเอาพวกนี้มาใช้เนี่ยทำให้ขั้นตอนดีขึ้น อย่างเช่นเดิมเราเขียนเอกสารเนี่ยโอกาสเอกสารอะไรหายอย่างเงี้ยมันก็ทำให้งานเราแบบดูไม่ดีอย่างเงี้ยครับไอ้พวกเนี้ยช่วยทำให้ขั้นตอนการทำงานเราเป็นระบบมากขึ้นนะครับอย่างที่บอก ทีนี้วันนี้เนี่ยที่เราจะมาเรียนกันในหน่วยต่างๆเนี่ยจะมี1นะครับจะมี Google Drive Google Form Google Calendar Google Sheet แล้วก็ Google Slide นะครับตัวเนี้ยที่ผมจะมาสอนกันในวันนี้ครับอีก 5 หน่วยที่เหลือที่เราจะมาเจอกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันหน่วยถัดไปเลยนะครับผม